Brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.
สวัสดีครับผมเอฟช่องมิตซูอินดี้นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะมาชมในตัวไทรทันนะครับสี่ประตูแอดลีดนะครับตัวขับสองนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับสามหมื่นห้าพันบาท นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม การแต่งรถนะครับแบบแต่งพิเศษจากตัวเดิมๆนะครับซึ่งตัวเดิมๆตัวนี้นะครับเป็นตัวแต่งพิเศษอยู่แล้วนะครับ ก็จะสวยงามนะครับเพียงแค่ว่าเรามาแต่ง อของแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เรามาดูกันว่านะครับเราแต่ง ในส่วนไหนบ้างนะครับ โอเคครับ หลักๆที่มองเห็นคือกระจังหน้าตัวนี้นะครับก็ จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ดำเงานะครับพร้อมด้วยโลโก้นะครับโลโก้ต้องบอกว่าขาดไม่ได้นะครับสำหรับตัวไททันนี้นะฮะ สวยมากครับผมโอเคครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมี นะครับที่ติดตั้งไปก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับ สวยมากครับผม อ่าแล้วก็แม็กนะครับขอบสิบแปดนะครับยางมอนเตอร์นะฮะ แม็กลายนี้เขาเรียกลายนะครับกัปตันอเมริกานะครับ ซึ่งดูนะครับเหมาะสำหรับอ่าเหมาะอ่ากับสีรถนะครับเหมาะมาก นะครับ โอเค ภาพโดยรวมครับ อืม โอเคส่วนคิ้วกันศาสตร์นะครับเราก็ติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ราวหลังคา นะครับ ราวหลังคาตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นราวหลังคาแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ อ่าเราไม่สามารถที่จะเจาะยึดนะครับเพื่อที่จะใส่แหลกหลังคาได้อีกนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดแบบลูกค้าจะใส่แหลกหลังคานะครับต้องใส่ราวหลังคาอีกแบบหนึ่งนะครับแบบเจาะยึดนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะใส่ก็สามารถคุยกันได้นะครับ โอเคจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับเบ้ามือจับ นะครับที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ อืม แล้วก็จะมีไอตัว roll bar ตัวนี้นะครับหรือว่า steering bar นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแล้วก็นะครับกระบะ liner นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้จะสังเกตนะครับไอตัวแอดลีดนะครับก็จะมีลายมาให้นะครับลายตัวนี้ก็จากโรงงานเหมือนกันนะนะครับ นี่ครับ ไททันตัวสีแดงๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับจุดต่อไปครับ จุดต่อไปไฟท้ายนะครับไฟท้ายเราใส่ที่ครอบมาให้นะครับผม สวยมากเลย นะฮะ นี่ครับ ภาพมุมกว้างนะครับ โอเค ภายในภายตัวรถด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับภายในตัวรถกันนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับเบาะจะสวยไหมนะครับบางคนก็ไม่ชอบเบาะบางคนก็ก็ชอบนะครับชอบไม่เหมือนกัน เบาะไอ้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะส้มนะครับ ตัดกับตัวสีดำนะนะครับ นะครับเบาะสวยมาก นะครับผม มาพร้อมด้วยนะครับกุญแจ เค โอ เอส นะครับปุ่มสตาร์ท นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ cruise control ล็อกความเร็วให้นะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลนะครับสบายมากนะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ นี่ครับ เป็นไงบ้างล่ะครับเดี๋ยวเรามาบอกนะครับแคมเปญแล้วก็ส่วนลดเท่าไหร่ยังไงนะครับ ส่วนลดคันนี้นะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่าต้องบอกไว้ก่อน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแล้วก็แต่งได้ตามในคลิปนี้นะครับแต่งได้ตามนี้เลย นะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็อ่าลองแอดไลน์มาคุยกันนะครับหรือว่าโทรมาคุยกันเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับให้เอฟด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ